สวัสดีพี่น้อง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC อีหล่าอุ๋งอิ๋ง และ FC น้องฮักแพง FC น้องมานะ ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศพี่น้องมาทักทายกันคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องกับหนุ่มภูลังกาพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังพี่น้อง พอดีได้เข้าไปเบิ่งทางช่องหลัก ช่องใหญ่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ได้เห็นบรรยากาศมื้อแลงสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปแสดงอยู่ชัยภูมิเนาะพี่น้องเนาะ ได้เห็นบรรยากาศแอดมินเพิ่นไปถ่ายให้ โอ้ย เห็นแล้วก็ปลื้มใจนำพี่น้องเอ้ย สำหรับบารมีของอีหล่าพี่น้อง จากคนที่บ่มีชื่อเสียง บ่มีหยังนะ บ่เคยมีคนรู้จัก แทบสิบ่จัก แต่หนุ่มภูลังกาก็บ่เคยรู้จักลาว ด้วยบารมีของอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ซุมื้อนี้ลาวนี่ โอ้โห คักกว่าดาราพี่น้องเอ้ย ไปไสมาไสคนรู้จักทั่วประเทศพี่น้อง สำหรับคนคนนี้นะ บารมีของอีหล่าล้วนๆเลยพี่น้องเอ้ย ยอมรับเลยชั่วโมงนี้นะ โอ้โห บ่มีไผรู้ บ่รู้จักคนคนนี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิเป็นไผนั่นก็ไปชมคลิปพร้อมๆกันเลยพี่น้องเนาะ ไปเลยพี่น้องเลย
โอ้ ม่วนกรุบเลยบ้านเฮาแม่ โอ้ สุดยอดเลย สุดยอดเลย
บ่มีผัว บ่มีผัวแต่มีลูกอ่ะ
บ่มีผัวแต่มีลูกไปเซิร์ฟอยู่สา
โอ้ย บุญนะ จึ้ม จึ้ม
มาคุณยายมา มาแล้วโลด
โอ้ ม่วน ม่วน ม่วนกรุบเลย
สวยมากค่ะ
มา มา เพื่อนอะ เอา มา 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 ครับ สุดยอดเลย สุดยอดเลย คุณแม่ คุณอะ FC เฒ่าเฒ่า บ่เฒ่าดอก มีแต่ผู้สวยๆ ล่ะนี่
เอานิ้ว เอานิ้ว
ม่วนคัก ม่วนคัก
โอเค
ม่วนคัก ม่วนคัก โอ้ย สุดยอดเลย
เอา ใส่กล่องเจ้า
มา ขนาดดาราทันได้ลงรถได้นี่ ขนาดดาราทันได้ลงรถได้นี่
เอา บอกว่า FC อุ๋งอิ๋ง FC อุ๋งอิ๋งใส่เด้อ เดี๋ยวสินับเด้อ เอา ดังๆ เด้อ FC อุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยสิเด้อ เอา หนึ่ง สอง สาม ขอเสียงหน่อยแล้ว
สุดยอดเลย สุดยอดเลย มา ตาสาดกะเต็มแล้ว โอ้ ตาสาดกะเต็มแล้ว FC อุ๋งอิ๋งหลายบ่แม่ บ้านเฮา
เอาหลายอยู่
ป๊าด
กะเบิ่งแน่ ทุกคนนั่นล่ะ เว้าเรื่องนั้นล่ะ กะเบิ่ง ติดตาม
ติดตามตลอด
ทางยูทูบ ทางโซเชียลที่เพิ่นแสดง ที่เพิ่นไลฟ์สด
ไปเบิ่งอยู่ใดก็นำตลอดตัวนี้ เบิ่งตลอด
เพราะว่าอยู่หม่องใดหม่องใดรู้จักเบิด ไปแสดงอยู่หม่องใดจังซี้นะ
เคยเบิ่งหน้าเวทีจักเทื่อไป
เบิ่งเทื่อหนึ่งอยู่
เป็นจั่งใดพี่น้อง หลังจากชมคลิปลงไปแล้ว พี่น้องคิดคือหนุ่มภูลังกาบ่ จากลาวที่เป็นหมอลำ เป็นพ่อพญาธรรมดา บ่มีชื่อเสียง บ่มีหยังพอกะละนะ ซุมื้อนี้ลาว โอ้ คักกว่าดาราบางคนอีกพี่น้องเอ้ย ไปไสคนไสฮู้จัก โอ้โห คือยายไลพี่น้องเอ้ย กรรชัย วิไลศิลป์เนาะพี่น้องเนาะ สุดยอดอีหลี พ่อฮักอีก อีหล่าอีกคนหนึ่ง ที่เพิ่น โอ้โห ถึงเพิ่นสิบ่ได้แสดงบนเวทีแล้วก็ โอ้โห FC แฟนคลับก็ยังเหนียวแน่น ไปไสนี่ โอ้โห หุ้มเต็มตึงแล้วพี่น้องเนาะ โอ้โห เห็นแล้วก็ดีใจนำลาวพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะพี่น้องเนาะ คิดเห็นจั่งใดคลิปนี้ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ มีความคิดจั่งใดก็คอมเมนต์มาได้พี่น้อง มาทักทายกันได้ ท้ายคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามแหละพี่น้องเอ้ย ที่เข้ามาชมคลิปแล้วก็มาคอมเมนต์ให้กำลังใจหนุ่มภูลังกาเนาะพี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สวัสดีครับ